สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนพบกับครูอีกแล้วนะครับในวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้จะเป็นการสอนทำแบบฝึกหัดอย่างละเอียดนะครับ ละเอียดมากนะครับให้นักเรียนนะครับทำความเข้าใจกับวิดีโอนี้ด้วยนะครับเพราะจากที่ครูสังเกตมาที่ครูตรวจงานนักเรียนที่ผ่านมานะครับ สิ่งที่ครูเห็นก็คือนักเรียนนะครับ ทำแบบฝึกหัดมาผิด อ่านโจทย์ไม่เข้าใจ นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ นะครับฝากให้ดูด้วยนะครับตรงนี้เป็นการที่ครูช่วยนักเรียน ช่วยในการให้นักเรียนทำความเข้าใจกับแบบฝึกหัดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างกรุณาดูนะครับแล้วก็ทำแบบฝึกหัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูสั่งเนี่ยให้เป็นปัจจุบันด้วย ไม่ใช่มาทำในช่วงที่ครูใกล้จะเรียกเก็บ แน่นอนครับนักเรียนไม่ทันนักเรียนทำไม่ทันแน่นอน เพราะว่าครูสั่งงานครั้งหนึ่งครูสั่ง 4-5 หน้า บางคนอาจจะว่าอ้าวครูบั๊มสั่งเยอะจังเลยสั่งงานเยอะจังเยอะแยะไปหมด ที่จริงไม่เยอะนะครับนักเรียนอย่าลืม วิชาครูนักเรียนเจอกับครู4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เจอกับครูแทบทุกวัน นะครับแล้วคราวนี้พอมาเป็นช่วงนี้ปุ๊บครูก็เลยปรับเพื่อไม่ให้นักเรียนหนักเกินไปก็คืออาทิตย์หนึ่งครูสอนเรื่องเดียวเท่านั้น นะครับ ครูสอนนักเรียนแค่เรื่องเดียว และครูก็ให้งานไป ซึ่งถ้านักเรียนเปิดเทอมนะครับโรงเรียนเปิดปกติเราเจอกันปกตินักเรียนก็จะได้งานที่มากกว่านี้ตรงนี้ครูพยายามลดนะครับลดงานให้นักเรียนแล้วอยู่ที่ว่านักเรียนเนี่ยจะทำหรือเปล่า นะครับครูช่วยเราแล้วเราช่วยพึ่งพาตัวเองแล้วยัง นะ แล้วก็ทำนะครับทำไปครูสั่งอาทิตย์ไหนทำให้เสร็จอาทิตย์นั้น ไม่ดองไว้ไปอีกอาทิตย์หนึ่งเพราะครูก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าจะเก็บงานอาทิตย์ไหน นะครับต้องดูสถานการณ์ไปก่อนเรื่อยๆ ถ้าสมมติว่าโควิดระบาดหนักครูก็อาจจะทิ้งห่างหน่อย แต่ว่าถ้าสถานการณ์ยังชั่วครูก็อาจจะเรียกเก็บงานนะครับเรียกเก็บงานมาตรวจ เร็วขึ้นนะครับ ครูบอกไม่ได้เหมือนกันนะ ดังนั้นต้องทำนะครับ อย่าดองงานเด็ดขาด นะครับ เรื่องนี้เป็นห่วงมากเลย โอเค มาดู อ่านประโยคที่กำหนดให้นะครับ แล้วก็เลือกให้ตรงกับภาพ ตรงนี้ง่ายนะครับ จากที่ตรวจมาหน้านี้นักเรียนส่วนใหญ่นักเรียนจะทำถูกหมด ชัยโยเราชนะแล้ว ควรเติมที่ไหนดี เติม รูปนักฟุตบอลนะครับ เราก็เขียนไป นะครับคำอุทานนะครับ สิ่งที่ครูอยากฝากนักเรียนก็คือเครื่องหมายนี้นะครับ อัศเจรี ห้ามลืมเขียนเด็ดขาด ถ้าลืมเขียนครูปรับให้ผิดนะครับ เขียนไป ชัย โย เรา เอาใหม่ ลบก่อนลืมเขียนนะครับ ชัย โย เรา ชนะ แล้ว ชัยโยเราชนะแล้วนะครับ เรียบร้อย นะครับ ส่วนข้ออื่นนักเรียนทำนะครับ ลอกข้อความมาให้เป๊ะเลยนะครับ เครื่องหมายนี้ห้ามลืมหลังคำอุทาน คำเหล่านี้ ตรงนี้นะครับทำนะครับเป็นคะแนนด้วย1คะแนนนะครับ ส่วนข้ออื่นตรงนี้คะแนนเต็ม10นะครับ ข้อละ2คะแนน นะครับ ตรงนี้นะครับข้อละ1ตรงนี้4คะแนนนะครับ นักเรียนทำมาด้วยนะ ถ้าไม่ทำมาหายไปเลย4คะแนน อ้าว แล้วบอกว่าเป็นคำประเภทใด เราก็บอกไปเลยว่าเป็นคำ อุทาน เขียนไป อุทาน แค่นี้นะครับ ตรงนี้ได้คะแนนง่ายๆเลย4คะแนน ช่วยแล้วนะ ถ้าข้างบนทำถูกหมดข้างล่างลอกตามที่ครูบอก เอาไปเลย4นะครับ ต่อไปตรงนี้คำที่แสดงความรู้สึกที่รู้จักเขียนมาอย่างน้อย5คำถ้าไม่ครบ5หักเรื่อยๆนะครับดังนั้น นึกนะครับคำที่บอกความรู้สึกมีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างศึกษาได้จากอีบุ๊กนะครับหรือว่าค้นคว้าได้จากอินเทอร์เน็ต อย่าเอาเน็ตไว้เล่นเกมอย่างเดียวนะค้นคว้าหาความรู้บ้าง ต่อไป โยงคำอุทานให้สัมพันธ์กับประโยค อ๋อโยงกับอะไรลูก อ๋อเป็นการที่เข้าใจใช่ไหม อ๋ออ่ะสัมพันธ์กับประโยคอ๋อโล่งไปทีแปลก อ๋อฉันลืมส่งการบ้าน อ๋อใครกำลังมาแปลกอ๋อผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวฉันเอง ต่อไปอ๋อเธอยังไม่ได้รับของดอกหรืออ่ะควรเติมอะไร ควรเติมอะไรอ๋อ เติม นะครับตรงนี้ วิธีการทำนะครับใส่อารมณ์ลงไป ใส่อารมณ์ใส่ acting ลงไปนักเรียนให้สัมพันธ์กับข้อความนะครับอ๋อผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวฉันเองสัมพันธ์กันเพราะจากที่ครู acting แล้วให้นักเรียน acting ทีละข้อเดี๋ยวครูทำให้ดูอ๋อโล่งอกไปที อะไรวะอ๋อโล่งอกไปที อ๋อนี่คือกำลังนึกอะไรขึ้นได้นะครับนึกอะไรขึ้นได้แล้วเกี่ยวอะไรกับโล่งอกไม่ใช่นะครับอ๋อฉันลืมส่งการบ้าน อันนี้อ๋อเนี่ยมันเป็นการแสดงว่ากำลังเข้าใจอะไรบางอย่างอยู่ ลืมส่งการบ้านใช่หรอ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นักเรียนคิดดูถ้านักเรียนลืมส่งการบ้านนักเรียนจะรู้สึกยังไง นักเรียนนึกนะครับนักเรียนรู้สึกยังไง ต่อไปใครกำลังเดินมา อ๋อใครกำลังเดินมา ไม่เข้านะครับอ๋อตรงนี้เข้าใจอะไรบางอย่างแล้วมาถามว่าใครกำลังเดินมาเพื่ออะไร อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวฉันเองตรงนี้เข้านะครับเพราะว่าเป็นการบอกว่าอ๋อนี่แหละคือพี่สาวฉันนะครับ เป็นการเข้าใจแล้ว พี่สาวตัวเองนะครับเราก็ต้องเข้าใจนี้นะครับโอเคเราก็เลยใช้อ๋อ เรียบร้อยนะ เลือกให้ถูกนะครับ วิเคราะห์ว่ารู้สึกยังไง เฮ้ คุณพ่อมาแล้ว คุณพ่อมาแล้วรู้สึกยังไง เฮ้ เฮ้ ตัวนี้คือน่าจะดีใจนะครับ เราก็เขียนไป ดีใจ ครูทำให้ดู2ข้อนะครับ ใจดี ดีใจ อ่านประโยคดูแล้วก็เป็นอะไรนะ อนิจจาเราเกิดมาช่างอาภัพ อนิจจานะครับ ตรงนี้แสดงความสงสารนะครับ สงสาร อ่านประโยคให้ดีๆนะ เฮ้ คุณพ่อมาแล้ว อนิจจา เราเกิดมาช่างอาภัพ นะครับ ดูด้วยนะข้อความมันไปในแนวไหน ต่อไป นักเรียนดูนะครับ ความรู้สึกนะครับ ครูบอกไว้คร่าวๆนะครับ อยู่ใน อีบุ๊กแล้วว่ามีความรู้สึกไหนบ้าง ซึ่งความรู้สึกของคนเนี่ยมันมีอยู่หลายอย่างนะครับ ความรู้สึกมันมีอยู่มากมายเลย นักเรียนจะต้องดูนะครับ อ่านข้อความแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูซิว่า คนพูดเนี่ยน่าจะรู้สึกยังไงนะครับ ตามความคิดของเรา ต่อไปแต่งเรื่องสั้นๆ โดยใช้คำอุทาน ให้นักเรียนแต่งเรื่องมา 5 บรรทัด โดยใช้คำอุทานนะครับ ตรงนี้ไม่ทำให้ดูนะ แล้วแต่ว่าเราจะทำอะไร คราวนี้มาดู จากการทำเนี่ย ให้นักเรียนมาสรุปเป็น mind map ตำแหน่งของคำอุทานอยู่ตรงไหนได้บ้าง อยู่ตรงไหนได้บ้าง ตำแหน่งคำอุทานคืออยู่หน้าคำ หน้าคำนะครับ หน้าคำ แล้วก็ระหว่างคำ ระหว่าง คำนะครับ ศึกษา ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ จากในอีบุ๊กที่ครูให้หรือ นะครับ หรือจะเป็น อินเทอร์เน็ตนะครับ หรือถ้าสงสัยอะไรถามครู เดี๋ยวครูทิ้งเบอร์ให้เลยรอบนี้นะครับ โทรมาถามได้นะ อย่าปล่อยให้สงสัยแล้วก็ทำอะไรที่ไม่รู้ เขียนอะไรไม่รู้มาส่งครูนะ โอเค ส่วนข้ออื่นทำเองนะครับ ต่อไป เลือกคำอุทานนะครับ เติมในช่องว่างแล้วก็บอกความรู้สึก เอาข้อแรก เกือบตกน้ำแล้วสิเรา อะไร อะไร ตอบ นะครับ ตรงนี้นะครับ เติมว่า อะไร เกือบตกน้ำแล้วสิเรา เกือบตกน้ำแสดงว่าคนพูดเนี่ยเขากำลังตกใจ ตกใจเติมอะไร เติม วาย วาย นะครับ วายคือตกใจ ความรู้สึกคือตกใจ ชัดไหมครับ ตกใจ เลิศนะครับ ตกใจ ข้ออื่นทำเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากช่วยทำและก็ช่วยดูด้วยนะครับ อย่าปล่อยให้งานเนี่ยเป็นดินพอกหางหมู นะครับพอพอกไปพอกมาเราจะเคลียร์ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ช่วยไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วลูกนะ ให้เราได้มีคะแนนเก็บบ้างนะ เพราะว่าหนึ่งครูจะเสกเกรดให้นักเรียนเฉยๆก็ไม่ได้ นะนักเรียนจะต้องทำอะไรมาแลกทำงานมาแลกกับ คะแนนของครูนะครับ โอเคแล้วก็พยายามทำด้วยตัวเองนะ ไม่ต้องให้ใครเขียนให้ เราเขียนเองได้นะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว